สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับตำกุ้งครับตำกุ้งยั่วๆเนาะครับเนาะ มาครับ มามามา นี่ครับตำกุ้งปลาหมึก ตำกุ้งปลาหมึกครับ
เป็นเฮ็ดให้
คนมากินครับคนมากิน
เฮ็ดให้
นะ
เป็นจั่งใด
ลองลองกินดู นี่นี่เราชอบไม่อยู่ขั้นขั้นหนึ่งเนาะ เรียน
พอคือมึง
นี่ครับ
อืม
นี่ครับ
แซ่บเด้อเผ็ด
สุดยอดนะครับ
เป็นหยัง
อ่า ว่ามันว่ากล้าหรอกกูแพ้ มันต้องมันสดน้ำอย่างนี้นะครับ
คือแพ้
อืม
ฮะ คือแพ้
ไม่รู้
มาแล้ว น้ำ อยากกินน้ำนะเว้ย
อืม
เผ็ดบ่ลูก ไม่นี่เผ็ดบ่
บอก
เอากินเบิ้งคำหนึ่งให้พ่อเบิ้งด้วย
เลือดใจไม่ดี โอ้
เชี่ยหาอย่าง หาอันกุ้งน้อยดิ
น้ำเนี่ย
เอา ป้าดนี่ครับลูกสาวครับ
เป็นไง
เป็นไงครับแซ่บบ่
แต่
ฝีมือผมครับ ฝีมือการตำกุ้งของผมนะครับเนาะ
กินไหมพี่เพชร กุ้งกุ้ง
ครับ
คือบ่กินกุ้ง กินลองเบิ่ง
อร่อย
อร่อยอืม ยั่วๆครับ
อยากกินน้ำบ่อยากกินน้ำแล้วนี่
อ๋ออีกคำเบิ้ง
แล้ว
อีกคำ นี่ครับ กุ้ง กุ้งสด อืม
ปลากินไปได้ เผ็ด
โอ้ยมันอุ้ย นิ้ว เบิ้งคนนี้ให้
เป็นหยัง
ครับ ครับแซ่บนะครับ
อืม
อร่อยปะ อร่อยปะ โอ้จะเสียงดูดน้ำนี่เป็นตาแซ่บแล้ว อื้อหือ
สุดยอดนะครับสุดยอดครับ อ่าครับวันนี้ นุกปิโป้นะครับเนาะพากันมาตำ
พอขอขอเบิ่ง ผู้ใด
พากันมาตำตำกุ้งกับปลาหมึกนะครับเนาะแซ่บๆครับ แซ่บๆคันมากก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ อ่า
ว่าอีหยังของของอีพ่อว่ะ
นี่ครับอ่าบ๊ายบายกล้องไหนลูก อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ